โอเค
เป็นแบบ Survival Mode นะครับ ก็จะมีคนมาเนี่ยแหละแล้วก็ยิงไปแล้วก็เก็บเงิน เก็บแต้มกันไปเพื่อซื้อของที่เทพขึ้นเรื่อยๆ
นะฮะ
แล้วก็เอาตัวรอดให้นานที่สุด เท่าที่จะนานได้
ซึ่งมันต้องไอ้มี่ต้องเอาตัวรอดจากตูดผู้ชายพวกนี้นะฮะ
ไม่มีทางไม่มีทาง
กำโทษงอ double kill เอาไงเอาไงร้อยแล้ว
โอเค ก็อาจจะแบบมึนงงนิดๆนะ
โอ้
เคลียร์
ง่าแย่แย่แย่
ตอนนี้ก็นะครับก็อยู่ในช่วงของระหว่างรอก็สามารถซื้ออาวุธปืนได้นะ
purchase อ๋อซื้อของซื้อของอ๋อซื้อของได้อะ
ใช่ ซื้อของได้ แต่ถ้าเกิดแบบว่ารู้สึกว่าพร้อมหรือว่า
โอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
ปีนเกลียวอะไรอย่างเงี้ยก็กด F5 ได้เลย
กด F ปีนเกลียวพ่อครับไอสัตว์อย่าเพิ่งกด
<laughs> โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษกูกดไปแล้วอะ
โอเคไอสัตว์
ไปแยก กำลังแล้วกัน
Assault Rifle โอ้โห Assault Rifle แพงโอเคงั้นกดเลยดีกว่า
ไป
F อะไรนะ F กดอะไรนะ
กด F5 F5 เป็นการกดปีนเกลียวเขาเรียกว่าเป็นการปีน
F5
เกลียว
F4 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 นี่ตำนานเลยเนี่ย
F4 ตำนานเลยเต้าหมิงซื่ออะไรอย่างเงี้ยทุย เก่าไปอีก
ไอสัตว์ไอ้เหี้ย เด็กรุ่นใหม่จะรู้จักไหมเนี่ย
กูไม่น่าจะรู้กูรุ่นเราเนี่ยรู้จักกัน
ไอสัตว์ จะว่ากูแก่ก็ว่ายังไงยังไงอยู่นะ
แก่ก็บอกไปเลยว่าแก่
ไอสัตว์ กูหยิบของมาจากพวกนี้ดีกว่า
ใช่รู้สึกว่าเป็นปืนช็อตกันรุ่นอะไรนะเป็นโมเดลอะไรนะ อันนี้ ยังไม่ได้รู้ ไม่ได้อ่านอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันข้างหน้ากูเลย
ยังไงยังไง เฮ้ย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 
โอเครอด
ง้อไอ้มี่ มีลาดมีเก็บลาดโอเคเดี๋ยวกูกดต่อเลย
อะ
เงินต้องซื้อเก็บไว้เก็บตังค์ไว้ซื้อเก็บตังค์ไว้ซื้อ
เก็บตังค์ไว้ซื้อเหรอ
5 ดีกว่า F5 F5 ไอ้สัตว์ F5
มาเอาเลยเอาเลยปีนเกลียวก็ช่างนักใช่ไหมได้
เอาเลยเอาเลย
ตอนนี้เป็นเวฟที่3นะฮะ ก็จากช่อง Domies ก็มีคนขอมาไง ขอว่าอยากให้เล่น Call of Duty ตอนนี้ก็จัดให้ตามคำขอนะ
อือฮึ
พอดีว่าช่วงนี้เกมมันลดราคาไงถ้าเกมไหนลดราคากูแค้นแน่นอนโอ้ย
นะ
กูจะล้ม
เฮ้ยหมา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 
เว้ย มาแล้วเอาฝากจัดการด้วย
หมากูได้ยินหมา
โอ้ยกูเฮิร์ตแล้ว
ทีมดาวไอ้สัตว์ลาก่อยครับมี่
พิม
อยู่ไหนวะบอกกูด้วย
โอเคปลอดภัยปลอดภัยกูวิ่งหนีก่อน คนเยอะไปปะวะ
อุ้ย
โอ้โหฆ่าหมากูเห็นเลย
เฮ้ยเฮ้ยมา
ฝากจัดการด้วยถ้าตายก็ลาก่อน
มาอีกแล้ว
โอเค get hurt อีกแล้วเจ็บตัวอีกแล้ว
นี่สับมานี่
wave 3เคลียร์
โอ้ยปืนดีว่ะ
ถ้าสมมติว่ากูตายเนี่ยสามารถฮิวกูได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมโอเค
submachine gun MP5 โอเค assault rifle อ่าฮะ
โอเค พร้อมแล้วนะพร้อมยังหรือรอเวลาหมด ตอนนี้ยังไม่อยากซื้ออะไรโอเคมา
ยังไม่อยากซื้ออะไรอ่ะเก็บตังค์ไว้ก่อน
เก็บตังค์ wave ที่4นะตอนนี้ มากันแล้วโอเค
อะไรเนี่ย
ไป
เฮ้ยปืนกลมาเว้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่ม ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น
ก็ไปช่วยจะไปช่วยแล้วเข้าไปใกล้ๆแล้ว งอไปปาไป
MP5 ไอ้สัตว์เอานี้ก็ได้
เดียง
เฮ้ยออกคว้าปืนก่อน คว้าปืนก่อนหาปืนก่อน เอาปืนหายไปแล้วเจอละ
โอเคไปโอ้ยโดนยิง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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้
I am hurt I am hurt กู hurt อยู่
เฮ้ย
ยังไง
สัตว์ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นดิ ใจ
โอเคกูช่วยให้ไม่ต้องกลัว โอ้ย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  โอเค เรียบร้อย
โอเค
ทำไมมันแหลกๆจังเลยวะ
นั่นดิ
Private First Class 2 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปกูขอซื้ออาวุธบ้างละไม่ไหวไม่ไหว
ซื้ออะไร
ซื้อมึงจะซื้ออะไร
เราซื้อ MP5 อัปเกรดได้อัปเกรดอะไรวะเนี่ย อ๋ออัปเกรดได้โอเค การอัปเกรดได้ไม่ได้โอเคไม่ได้เป็น เจ้าของแล้ว จีราเบิร์สนี่ดีกว่าโอเค
มา กระจายกระจายกระจายกำลัง
คอมบายคอมบาย
ดี wave ที่เท่าไหร่วะ
เว็บที่ เท่าไหร่วะ
5 แล้วโอเค5 5แล้ว5แล้ว
ฮ่าฮ่า ฮ่า
ขำเชี่ยอะไรเอ้ย อุ้ยทุบทุบอย่าทุบอย่าทุบไม่เอาอย่าทุบ hurt เลย
อย่า hurt มากเว้ย
อาร์มนี่ว่ะ
hurt มากเป็นสิ่งที่ทำร้ายจิตใจมนุษย์มากมากเว้ย
การ hurt อะไรเงี้ย
นี่ hurt กับความรักอะไรอย่างงี้
You hurt me no more word
ไหวไหมเนี่ย
ไหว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 
อืม
จะทุบเพื่อนกูเรียบร้อย
อืมนี่นี่ นี่
โอเค สวย
งดงามเป็นสัตว์งดงาม
ตรงไหนอีกตรงไหนอีก ยิงไปก่อนนะกูซื้ออาวุธแป๊บ
มีอะไรข้างในข้างในไม่มี เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห4,000แล้ว ยังไงต่อ
ไป โอ้โหตรงนี้ตัวหนึ่ง ลาดขอลาดหน่อย
เรียบร้อยโอเค level up แล้ว
เติมกระสุน
อือฮึ
โอเคซื้ออาวุธแป๊บนึงนะ เพราะว่าเล่นครั้งแรกอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้พูดจาเท่าไหร่นัก
กูซ่าสัตว์กูกด F5 แล้ว
รีบเหรอรีบเหรออ่ะเอาเลยเอาเลยมา
อันนี้อะไรวะเนี่ย กูซ่า
ตอนนี้เวฟที่ 6
เทพซ่า 007
อุ้ย เครื่องบิน พร้อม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 
มึงซื้อ RPG มาวะเนี่ย
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
โอ้เฮียงั้นก็เอาปืนยิงอย่างเดียวละมึงเอ้ยสนุกละ
พร้อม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 
มี enemy 2ตัวอ๋อมีศัตรู2ตัวครับ โอ้ โห shit โอ้ shit
ใครโดนใครโดนอย่ายิงเพื่อนกูไม่อย่ายิงเพื่อนกู โอ้ยโอ้ย
มาคอปเตอร์อยู่ไหนวะกูเจอละบนเรดาร์ ไหนวะ Teammate down โอ้เชี่ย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  ไหนวะ
ช่วยข้า ด้วย
ไหนวะอ้อตายเลยกู
กับไม่ได้แค่นี้เหรอ โอ้ย
โอ้กูไม่มี RPG ว่ะสัตว์แย่เจม
ยาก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 
ยากเล่นยาก เค
แล้วจะมีต่อหรือมั้งนะ
อือฮึ
โอเคแค่นี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะพบกับ คลิปหน้าสวัสดีครับ
บายบาย